นี่แหละหน้าที่ของฉันไงให้ทำให้คนที่กลัวแมงสาบยิ้มได้ และเป็น Cider Girl ให้เก่งขึ้นไปพร้อมกัน
สุดท้ายฉันก็โดนเด็กแสบล้อจนได้ นี่แหละเหตุผลที่ฉันไม่ควรเล่าอะไรพวกนี้ให้เธอฟังเลย เธอไม่ใช่แค่แสบ แต่ยังทำให้ฉันเขินไม่เป็นอาจารย์อีกด้วย
งอนแล้วเหรอ งอนจริงด้วย นายนะ ถึงจะเป็นอาจารย์ห่วยแตก แต่ก็เป็นอาจารย์ที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะ
เดี๋ยว กูเธอกำลังชมฉันหรือกำลังล้อฉันกันแน่เนี่ย
สองอย่าง รักจริง นี่นา
ไอเด็กคนนี้ เธอทั้งแสบ ทั้งกวน ทั้งทำให้ฉันเขิน แต่ก็โคตรน่ารักเลยฮะ ไม่รู้ว่าจะโกรธดีหรือยิ้มดี
ถ้าเธอยังทำหน้าแบบนั้นอีก ฉันจะล้อเธอไปทั้งเลยนะ
หัวไอเด็กแสบ ฉันสาบานว่า ถ้าเธอทำแบบนี้ต่อไป ฉันจะยอมให้เธอเป็น Cider Girl ที่เก่งที่สุดจริง ๆ เธอจะได้หัวเราะจนฉันไม่เหลือความเข้มแข็งอะไรเลย